ปิงบ่าเข้าเขตเศรษฐกิจเชียงใหม่ สูงกว่าระดับวิกฤตเกือบ หนึ่ง เมตร ระดับน้ำปิงที่สะพานนวรัฐ กลางเมืองเชียงใหม่ เกินระดับวิกฤตเกือบ หนึ่ง เมตร แล้วกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเตือนประชาชนขนของขึ้นที่สูง และให้สับคัดเอาหากน้ำท่วมสูง วันนี้ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ รายงานสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดเชียงใหม่ว่า จากสถานการณ์น้ำที่สถานี พี หนึ่ง แม่น้ำปิง ที่สะพานนวรัฐ เมืองเชียงใหม่ ระดับน้ำ สี่จุดห้าสอง เมตร สูงกว่าระดับวิกฤต ศูนย์จุดแปดสอง เมตร ปริมาณน้ำ หกร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แนวโน้มปริมาณน้ำเพิ่มขึ้น โดยมีปริมาณน้ำที่เพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากมีปริมาณน้ำไหลลงมาจากลุ่มน้ำแม่แตง ขณะนี้น้ำได้ท่วมบ้านเรือนประชาชนบริเวณริมแม่น้ำปิงหลายชุมชน ได้แก่ ตำบลช้างคลาน ถนนเจริญประเทศ ชุมชนมัสยิดช้างคลาน โรงเรียนมงฟอร์ตประถม โรงเรียนเรยีนา วัดชัยมงคล ระดับน้ำสูง สามสิบ เซนติเมตร บริเวณแยกช้างคลาน โรงเรียนบัวระวง ระดับน้ำสูง สิบ เซนติเมตร ยังสามารถสัญจรได้ ตำบลหนองหอย ชุมชนป่าพร้าวนอก ชุมชนหนองหอย ถนนเกาะกลาง ถนนเจริญประเทศ ใต้สะพาน ตำรวจภูธรภาค ห้า ระดับน้ำสูง แปดสิบ เซนติเมตร รถเล็กไม่สามารถผ่านได้ ตำบลช้างเผือก ซอยหน้า โรงพยาบาลลานนาสาม น้ำจากคลองแม่ข่า ล้นบนถนน ระดับน้ำสูง สิบ เซนติเมตร ระดับน้ำสูง แปดสิบ เซนติเมตร รถเล็กไม่สามารถผ่านได้ ทั้งนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเชียงใหม่ เทศบาลนครเชียงใหม่ สำนักงานชลประทานที่หนึ่งอปทและเทศบาลในพื้นที่ที่มีความรับผิดชอบตลอดริมแม่น้ำปิง ได้เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด โดยประกาศเสียงตามสายหอกระจายข่าว และให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน แจ้งประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำตามแนวแม่น้ำปิง เตรียมพร้อมรับสถานการณ์น้ำตามแนวแม่น้ำปิงที่เพิ่มสูงขึ้น นอกจากนี้ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่โซน หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า ขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูง เนื่องจากสถานการณ์น้ำที่สถานี พี หกสิบเจ็ด บ้านแม่แต อำเภอสันทราย มีระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อความปลอดภัย หากบ้านมีแนวโน้มว่าจะถูกน้ำท่วม ขอแนะนำให้สับคัทเอาท์ลง เพื่อป้องกันอันตรายจากกระแสไฟฟ้ารั่ว และเตรียมรับสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ดังกล่าว โซนหนึ่งได้แก่บ้านป่าพร้าวนอกบางส่วน โรงเหล้า ร้านอาหารวังปลา ร้านอาหารท่าน้ำ และทางลอดใต้สะพานไปป่าแดด โซนสองได้แก่ ถนนเจริญประเทศ โรงเรียนมงฟอร์ตประถม ป่าไม้เชียงใหม่ วัดชัยมงคล บ้านป่าพร้าวนอก หมู่บ้านเวียงทอง และตำบลป่าแดด บางส่วน โซนสามได้แก่ บ้านเด่น การไฟฟ้าบ้านเด่น และหมู่บ้านจินดานิเวศ โซนสี่ได้แก่ ห้างริมปิงซุปเปอร์เอโต วัดท่าสตอย ตลาดทองคำ ค่ายกาวิละ ถนนกองทราย และตลาดสันป่าข่อย บางส่วน โซนห้าได้แก่ ตลาดหนองหอย ถนนเกาะกลาง โรงเรียนมงฟอร์ต โรงเรียนกาวิละ วัดเมืองสาตระหลวง วัดเมืองสาตระน้อย หมู่บ้านปาล์มสปริง วัดเมืองกาย สนามกอล์ฟ และถนนราชอุทิศ ต้องการความช่วยเหลือ ติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สอง ห้า ศูนย์ เก้า หก